สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ pick a deck ในหัวข้อ เขากับคนใหม่ของเขา โดยมีให้เลือกอยู่3กอง กองสีดำ กองสีน้ำเงิน แล้วก็กองสีม่วง ตั้งสมาธิดีๆนะคะ แล้วเลือกกองที่รู้สึกว่าใช่ที่สุด กองที่เราอยากจะเลือกที่สุด ถ้าเกิดฟังคำทำนายแล้วอยากกลับมาฟังคำทำนายของกองอื่นดู หรืออยากกลับมาลองเล่นใหม่ก็ลองกลับมาเล่นใหม่ได้นะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันที่กองสีดำก่อน เขากับคนใหม่ของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่เป็นยังไง จริงๆเขาอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือมีช้อยมากกว่าหนึ่งคน ไม่ได้มีแค่คนคนนี้คนเดียว คนใหม่ของเขานะ เขาอาจจะมีตัวเลือกหลายคนหรือคุยหลายคน หรือมีมากกว่าหนึ่งคน แต่น่าจะมี relationship กับใครบางคน มีความสัมพันธ์ที่แบบ มีความสัมพันธ์หรือว่า มีการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนแต่เขามีคนคุยอะมากกว่าหนึ่งคน หรือมีช้อยมากกว่าหนึ่งคน หรือคุยซ้อนหรือคุยหลายคนหรือคบหลายคนแต่ว่า มีคนที่แบบจริงจังด้วยคนเดียว คนสำคัญของเขา คนสำคัญของเขา คนที่เขาจริงจังด้วยอะ มันมีแค่คนเดียว แต่เขาอาจจะคุยหลายคน หรือบางคนอาจจะคบมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ แต่ว่ามีคนสำคัญแค่คนเดียว มีคนสำคัญแค่ไม่กี่คนน่ะ ความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่อ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูโตแล้ว หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นผู้ใหญ่แล้วหรือผ่านอะไรมาเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่เขาก็คนใหม่อ่ะอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่แบบ เคยเลิกกับคนเก่ามาก่อน หรือเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่มันแย่ๆหรือเคยผิดหวังเรื่องของความรัก บางคนอาจจะมีอะไรกันแล้วก็ได้นะ มีอะไรความสัมพันธ์แล้ว แล้วบางคนอ่ะ อาจจะแบบคบกันนานคุยกันนานหรือความสัมพันธ์นี้อาจจะยาวนาน แต่มันก็มีโอกาสที่จะยุติได้เหมือนกัน หรือจบลงได้เหมือนกัน เพราะว่า ตัวเขาเอง ก็อาจจะมีช้อยมากกว่าหนึ่งคนหรือคุยหลายคน แต่อาจจะคบแบบคนเดียวหรือบางทีอาจจะคบซ้อนอ่ะ คบหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่รู้สึกสำคัญตรงนั้น แต่เขารักคนใหม่ไหมเขารักนะ แล้วคนใหม่ของเขาเป็นใคร เป็นคนที่เขารู้สึกเอ็นดูอ่ะ อยากดูแล หรืออยากมีอะไรด้วยอย่างเงี้ย เป็นคนที่ พัฒนาความสัมพันธ์ด้วยหรือว่า มี relationship ด้วย ตัวเขาอะรู้สึกดีหรือรู้สึกรักนะ แต่มันมีบางอย่างที่เขาเองก็ไม่ได้แบบ ไว้ใจกับคนคนนี้อ่ะ คนใหม่ของเขาเป็นใครเป็นคนที่เขารู้สึกเอ็นดูเขารู้สึกโอเคเป็นคนที่เขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยแต่เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่แบบ ระแวดระวังหรือเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่เรื่องมากหรือช้อยเยอะหรือเป็นคนที่แบบถูกใจอะไรยากหรือเป็นคนจู้จี้จุกจิกหรือเป็นคนเรื่องเยอะอะ แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจอะไรง่ายๆบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ อารมณ์หงุดหงิดหรือฉุนเฉียวง่ายหรือเป็นคนที่แบบปากเสียแล้วชอบแบบบางครั้งชอบแบบ ทะเลาะกับคนอื่นอะไรเงี้ย แต่เขาเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้วไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆ แล้วเป็นคนเรื่องเยอะ จู้จี้จุกจิกถูกใจอะไรยาก แต่พยายามเขาตัวคนใหม่ของเขาพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองหรือจูนเข้าหาเขาเหมือนกัน จูนเข้าหาคนคนนั้นเหมือนกันคนใหม่ของเขานะ เป็นคนที่มีปัญหาในชีวิตเยอะหรือผ่านอะไรมาเยอะ แล้วเขารู้สึกไงกับคนใหม่ของเขา ตัวเขาเองอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนน่ะหรือคุยมากกว่าหนึ่งคนหรือคบมากกว่าหนึ่งคนน่ะตัวเขาเองอ่ะอยากดูแลคนคนนี้ บางคนอาจจะมีเรื่องของเงินหรือเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ในความสัมพันธ์กับ คนใหม่เนี่ย แต่ตัวเขาเองยังลืมคนเก่าไม่ได้หรือยังนึกถึงคนเก่าๆอยู่คนเก่าๆในชีวิตเขาเขายังลืมคนเก่าไม่ได้ เขาพยายามประคองคนคนนี้ไว้ในชีวิตแต่ตัวเขาเองอาจจะมีช้อยมากกว่าหนึ่งหรือคุยหลายคนหรือบางทีอาจจะคบหลายคนหรือคบซ้อนอะไรเงี้ย บางครั้งเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังแบบ ไม่เป็นรูปเป็นร่างหรือยังเอาแน่เอานอนไม่ได้บางคนมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ แล้วคนใหม่ของเขารู้สึกไงกับเขา คนใหม่ของเขาเขาคิดว่า เขาเองก็น่าจะแบบมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่า มีคนอื่นนอกจากเขาหรือเปล่าหรือคุยกับใครหรือเปล่าเงี้ย หรือเป็นคนที่คนใหม่ของเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้หรือเป็นคนเจ้าเสน่ห์หรือเป็นคนที่คารมดี เจ้าเสน่ห์แล้วเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่แบบทะเลนดูทะเลนหรือเป็นคนที่แบบไม่หยุดกับใครง่ายๆเงี้ยเขาคิดว่าคนใหม่เขาคิดคนใหม่ของเขาคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนเจ้าชู้หรือแบบ คบหลายคนคุยหลายคนแต่คนใหม่ของเขาอ่ะคิดว่าเขาเป็นคนที่ดูโตหรือมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ หรือบางครั้งดูนิ่งแต่เป็นคนคารมดีเจ้าชู้หรือเจ้าเล่ห์ ดูเป็นคนมีเสน่ห์ ตัวเขาเองรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์บางอย่างที่มีความลับต่อกันหรือมันมีความไม่เคลียร์หรือไม่ชัดเจน แต่เขาเองรู้สึกว่า มันมีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันหรือเรียนรู้กันน่ะ ตัวคนใหม่ของเขาอาจจะมีการส่องหรืออยากรู้ว่ารู้เรื่องราวของเขาอ่ะอาจจะมีการส่องหรือแบบสืบอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกไงกับเขา เราเองก็คิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อ่ะหรือเป็นคนแบบ ไม่หยุดกับใครง่ายๆอ่ะหรือบางทีอาจจะติดเที่ยวอะไรเงี้ย ชอบเที่ยว เป็นคนรักอิสระ ตัวเราเองอยากคุยกับเขานะอยากทักไปหาเขานะหรืออยากให้เขาทักมาหาคุณหรือว่าอยากให้เขาติดต่อมาหาคุณอ่ะคุณยังเก็บเขาไว้อยู่หรือคุณยังลืมเขาไม่ได้คุณอยากมีโอกาสที่แบบถ้ามีโอกาสอ่ะคุณอยากกลับไปอยู่กับเขาอีกอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันอีก คุณแต่ตัวคุณเองก็อยากเริ่มต้นใหม่เหมือนกันอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆตัวคุณเองอยากคุยกับใครบางคนหรืออยากแบบมีคนคุยอ่ะ แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณเจ็บกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกเฟลกับความสัมพันธ์นี้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณเจ็บหรือคุณเฮิร์ตหรือคุณยังเจ็บกับความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณยังฝังใจกับเขาอยู่คุณยังเก็บเขาไว้อยู่แต่คุณคิดว่าถ้ามีโอกาสคุณก็อยากกลับมาอยู่กับเขาอีก แต่คุณคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่หยุดกับใครง่ายๆ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่อ่ะ มันอาจจะมีการคุยซ้อนหรือคุยมากกว่าหนึ่งคนอ่ะ หรือคบซ้อนอะไรเงี้ย แต่มันรู้สึกดีๆนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการ move on ออกจากกันอ่ะเหมือนมันทนไม่ไหวมันรู้สึกไม่โอเคที่แบบคบใครซ้อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เคลียร์หรือเป็นความสัมพันธ์แบบลับๆอ่ะ แล้วบางคนอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์หรือทนไม่ไหวอะไรเงี้ย มันมีการพยายามหรือทุ่มเทในความสัมพันธ์หรือมีการเข้าหาแต่มันรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเธอไม่ชัดเจนกับฉันถ้าเธอมีใครนอกจากฉันนะฉันก็แบบไม่โอเคอะ แต่ฉันอยากคุยกับเธอนะฉันอยากพูดกับเธอนะ ฉันอยากรู้ความคิดของเธอแต่ถ้าเธอมีคนอื่นฉันก็อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน ก็จบกับกองสีดำเนาะ มาดูกันที่กองสีน้ำเงินค่ะ คนใหม่ของเขา เขากับคนใหม่ของเขา มาดูความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่ก่อน นะคะ สีน้ำเงินนะ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่ พวกเขาเองอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือคุยหลายคนหรือแบบคบหลายคนเนี้ยความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่เป็นคนพิเศษคนหนึ่งแต่อาจจะมีการคุยมากกว่าหนึ่งคนหรือคุยซ้อนอะ หรือมีช้อยหรือมีตัวเลือกอะ ความสัมพันธ์นี้มันมีบางอย่างที่เป็นปัญหาหรือเป็นปัญหาคาราคาซังหรือแบบมันยังเป็นอะไรที่แบบมันยังเพิ่งรู้จักกันหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นอะ มันยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแต่มันมีบางคนในความสัมพันธ์อะที่ดูโตหรือเป็นผู้ใหญ่ หรือแบบมีเหตุมีผลหรือบางคนในความสัมพันธ์อะ อยากให้ทำอะไรใหม่ๆหรือแบบอยากรู้เรื่องของคนที่บ้านอยากรู้เรื่องของคนในครอบครัวอะไรเงี้ย มันมีบางคนในความสัมพันธ์รู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับความสัมพันธ์เนี้ยฉันอยากจบกับความสัมพันธ์นี้ถ้าเธอมีใครหลายคนถ้าเธอคบซ้อนฉันเป็นแค่คนสำคัญคนนึงหรือว่าฉันเองยังรู้จักเธอไม่ดีพอฉันอยากรู้ว่าที่บ้านเธอเป็นยังไงคนในครอบครัวของเธอเป็นยังไงพ่อแม่เธอเป็นยังไง background ของเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะจบลงอะ หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาอยู่ แล้วคนใหม่ของเขาเป็นใคร เป็นคนที่มีเวรมีกรรมร่วมกันอะ หรือเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนดูดี อาจจะเป็นคนที่ดูสวยอะไรเงี้ย เป็นคนที่ดูโดดเด่นแต่อาจจะเป็นคนพูดแรงหรือเป็นคนที่ พูดจาปากจัดแต่บางครั้งก็เป็นคนที่คือจริงๆเขาเป็นคนที่พูดแรงหรือพูดเจ็บอะด่าใครแล้วเจ็บแต่จริงๆเขาก็เป็นคนพูดเพราะเป็นเหมือนกันพูดดีๆเป็นเหมือนกันเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่มีเหตุมีผลเป็นคนที่มีวุฒิภาวะหรือเป็นคนที่แบบดูโตแล้ว เป็นคนที่พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองหรือพัฒนาตัวเองตลอดเวลาหรือพยายามปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง เป็นคนที่ มีเหตุมีผลเป็นคนที่เข้าใจโลก เป็นคนที่แบบ ใครหลายๆคนอยากอยู่ใกล้หรืออยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจแต่เป็นคนที่ปากแรงหรือปากจัดเหมือนกัน พูดอะด่าเจ็บเหมือนกัน แต่บางคนบางครั้งก็พูดเพราะ คือกับคนอื่นอะพูดเพราะแต่นิสัยจริงๆอะ ปากจัด แต่อาจจะเคยอกหักมาด้วยนะอาจจะเคยอกหักหรือผิดหวังเกี่ยวกับความรักด้วย แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรหรือพยายามมองไปข้างหน้าหรือปรับตัวเองไปข้างหน้าคือเป็นคนที่มีเหตุมีผล แล้วเขารู้สึกไงกับคนใหม่ อยากดูแล อยากคุยด้วยอยากทักไปหา รู้สึกหลงอะหลงติด บางครั้งอยากจะแบบดูแล บางครั้งอยากจะแบบไปเที่ยวด้วย บางคนนะอาจจะอยากมีอะไรด้วย มีอะไรมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว หรืออยากมีอะไรด้วย อยากฟันอะไรเงี้ย มีบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันโดนใจเขาอะ ตัวเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางครั้งมันเหมือนเพื่อนมันคุยกันแล้วเหมือนเพื่อน แต่มันอาจจะมีการคุยซ้อนหรือเป็นการคบกันลับๆหรือแบบ คบมากกว่าหนึ่งคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนชู้อะความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอะ แล้วคนใหม่ของเขารู้สึกไงกับเขา รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยบางทีมันมีเรื่องของความลับต่อกันหรือการทำอะไรลับหลัง หรือบางทีเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย เขารู้สึกว่าคนใหม่ของเขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขาแบบไม่โอเคเขาอยากจะแบบ จบกับความสัมพันธ์นี้หรืออยากจะ move on หรือเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเขาประเมินดูแล้วนะแต่ตัวเขาก็คิดว่าเขาอยากเรียนรู้ไปอีกหรือยังมีอยากมีเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออยากผ่านอะไรไปด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ย หรือยังอยากประเมินในความสัมพันธ์นี้อยู่อะไรเงี้ย แต่มีบางครั้งเขารู้สึกว่าเขาก็อยากเดินออกมาหรืออยากจะแบบจบกับความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของความลับการทำอะไรลับๆหรือแบบความไม่ชัดเจนหรือการทำอะไรที่แบบไม่ถูกต้องอ่ะ หรือการคุยมากกว่าหนึ่งคนอะไรเงี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหา แล้วเขารู้สึกเอ้ยแล้วเรารู้สึกไงกับเขา เรารู้สึกไงกับเขา อยากคุยด้วย อยากทำตัวให้ดูดี อยากให้เราอยากทำตัวให้ เราดูดีให้เขามองเห็นว่าเราอะดูดี เรายังคิดถึงเขาอยู่นะ บางครั้งเราอาจจะหึงเขาก็ด้วยนะหึงเขาอะ กับคนไม่ว่าเขาจะมีใครอะเราอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงเราคิดว่าเราอยากมีโอกาสกลับมาคุยกับเขาอีกครั้ง ตัวเราเองอะมีเรื่องของความหึงหวงหรือเราอาจจะคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบ มีบางครั้งอะเราคิดว่าเขาก็แบบเป็นคนที่ดูโตหรือมีเหตุมีผลหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่ใช่สำหรับเราอะ เป็นคนที่เรารู้สึกรัก บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกันแล้วก็ได้นะหรือมีอะไรกันแล้วอะมันมีโอกาสที่จะมีอะไรกันได้ ยังจำเรื่องเก่าๆอยู่ยังจำความสัมพันธ์เก่าๆอยู่บางครั้งมีเรื่องของความหึงหวง เราอยากให้เขามองเราว่าเรามีชีวิตที่ดี เวลาไปจากเขาแล้วเรายังมีชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยเราไม่ได้ลำบากอะไร แม้เราจะไม่มีเขาอะไรเงี้ยแต่เรายังอยากมีโอกาสที่จะกลับไปคุยกับเขาอีก หรืออยากคิดว่ามีโอกาสอยากกลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งอะไรเงี้ย เรายังรักเขาอยู่ และแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่อ่ะ บางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่กันได้นะหรือเป็นแบบคน ความสัมพันธ์มีโอกาสจะจบไหมหรือเลิกกันไหมมันก็มีโอกาสเหมือนกันแต่อาจจะคุยกันนานหรือคบกันยาว หรืออาจจะไม่เลิกกันไปก็ได้นะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบคนนี้เป็นแฟนคนนี้เป็นคนสำคัญคนนี้เป็นแฟนของฉัน มันมีความชัดเจนอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจแต่มันก็มีบางเรื่องที่แบบรู้สึกคิดมากหรือโมโหกันอ่ะเป็นเรื่องของอารมณ์โมโหหรือบางครั้งอยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันมันอยู่ที่คนสองคนเนี้ยแล้วว่าจะผ่านกันไปได้หรือเปล่ามันมีโอกาสที่จะคุยกันนานคบกันนานแต่มันก็มีโอกาสที่จะจบเหมือนกัน มันอยู่ที่คนสองคนละ ว่าโชคชะตาจะนำพาไปยังไง แต่เป็นคนที่แบบชัดเจนว่าคนนี้เป็นแฟนคนนี้เป็นคนในความสัมพันธ์ของฉัน ก็จบกันที่กองสีน้ำเงินเนาะ มาดูกันที่กองสีม่วงค่ะ เขากับคนใหม่ของเขากองสีม่วงนะ มาดูความสัมพันธ์ของระหว่างเขากับคนใหม่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเหมือนแฟนกันอยู่แล้วอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมี relationship กันแล้วแต่อาจจะยังลืมคนที่เลิกไปไม่ได้หรือคนเก่าไม่ได้มันยังมีความสัมพันธ์แบบว่า บางคนในความสัมพันธ์เนี้ยยังรักอิสระ หรือยังแบบ ยังติดแบบติดอิสระหรือยังรักอิสระหรือยังแบบมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองสูงอะเลยมีบางคนในความสัมพันธ์เนี้ยรู้สึกว่าไม่โอเคฉันรู้สึกไม่ชอบฉันคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะยังต้องแบบใช้เวลาหรือว่าต้องเรียนรู้กันอีกเยอะหรือว่า ต้องใช้เวลาค่อยๆเรียนรู้กันเป็นเครื่องพิสูจน์มันมีบางคนในความสัมพันธ์อะ อาจจะมีการทำอะไรลับหลังหรือมีเรื่องของความลับ บางคนในความสัมพันธ์เนี้ยยังรู้สึกว่าฉันยังรู้จักกันไม่ดีพอหรือยังเพิ่งเริ่มที่จะเรียนรู้กันต้องใช้เวลาอีกเยอะ แล้วก็ มันเป็นบางคนอาจจะเป็นแบบ มีโชคชะตาหรือแบบกฎแห่งกรรมหรือเป็นเรื่องของเวรเรื่องของกรรมเคยทำบุญร่วมกันเลยต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยมันมีทั้งปัญหามันมีทั้งการเรียนรู้มันมีเรื่องของความลับมันมีเรื่องของการใช้เวลาการใช้สติการใช้อารมณ์ บางคนอาจจะโมโหใส่หรือว่ามีเรื่องของการแบบ พูดจาเหวี่ยงกันใส่อะ หรือว่าพูดแรงๆใส่หรือตวาดใส่อะไรเงี้ย มีบางคนรู้สึกว่าถ้าฉันไม่โอเคฉันรู้สึกไม่โอเคฉันก็จะไปเหมือนกัน แต่คิดว่า ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะยาวนะยาวนานหรือว่าคุยกันนานอ่ะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสจะจบเหมือนกันมันอยู่ที่คนสองคนแล้วว่าจะผ่านมันไปได้ไหม แล้วคนใหม่ของเขาเป็นใคร อาจจะเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะ ประสบการณ์ชีวิตเยอะ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการงานมั่นคงอะไรเงี้ย อาจจะเป็นคนที่ดูดีหรือมีเสน่ห์แต่เป็นคนที่ดูโตหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่ดูนิ่ง เป็นคนที่แบบบางครั้งก็แบบ อะไรอ่อนได้ก็อ่อนหรือเป็นคนที่ดูอ่อนโยนอ่อนหวานอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่อนโยนอ่อนหวานเขาเรียกว่า เหมือนแบบบางครั้งคนบางครั้งก็แบบ อะไรฉันยอมได้ฉันก็ยอมฉันไม่ถือได้ฉันก็ไม่ถืออยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่า ดูน่าทะนุถนอมดูอ่อนหวานดูอ่อนโยนอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนว่าเหมือนแฟนกันมีแบบอยากเรียนรู้ด้วยกันอยากค่อยๆแบบผ่านอะไรไปด้วยกันหรือแบบอยากคุยกันอยากรู้เรื่องของความคิดทัศนคติอะไรเงี้ย เป็นคนมีเสน่ห์ได้นะ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือดูสวยอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกไงกับคนใหม่ของเขา อาจจะเป็นคนที่ดูดีเขาอาจจะมองคนนี้เป็นคนที่ดูดีหรือดูสวยหรืออยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าสบายใจ แต่มีบางครั้งเขารู้สึกว่า เขาก็โมโหกับคนนี้เหมือนกันหรือมีเรื่องไม่ให้ไม่พอใจแต่เป็นเรื่องจุกจิกอะ โมโหบางครั้งอาจจะแบบขึ้นเสียงใส่หรือตวาดใส่หรือพูดแรงๆใส่ มีบางอย่างที่ เขาเองรู้สึกว่าคนนี้บางครั้งก็ดื้อกับเขาอะหรือมีแบบเขารู้สึกว่าทำไมแบบ ไม่ยอมเขาหรือแบบทำให้เขาหงุดหงิดหรือทำให้เขาไม่พอใจอะไรเงี้ย มันอาจจะมีการขึ้นเสียงใส่ตวาดใส่หรือพูดแรงๆใส่มันเป็นเรื่องของแบบทำไมเธอคิดอย่างนี้ทำไมเธอดื้อจังทำไมเธอไม่ปรับหรือไม่เปลี่ยนตัวเองอะไรเงี้ย มันมีบางอย่างที่ตัวเขาเองก็แบบ ไม่ยอมคนคนนี้ ตัวเขาเองก็ไม่ยอมตัวเขาเองก็ดื้อแพ่งกับคนคนนี้เหมือนกัน แต่แบบ ตัวเขาเองก็ค่อยๆเรียนรู้หรือค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ตัวเขาเองก็พยายามเข้าหาคนคนนี้เหมือนกัน บางคนอาจจะอยากมีอะไรด้วยก็ได้นะ แล้วบางคนอาจจะติดต่อกันทางออนไลน์หรือทางโทรศัพท์เยอะอะไรเงี้ยหรือคุยไลน์หรือคอลเฟซอะไรเงี้ยน่ะ เขาคิดว่าทำไมดื้อกับเขาจัง หรือทำไมแบบเธอยึดติดเกี่ยวกับความคิดของตัวเองฉันคิดว่าเธอควรจะทำนี้มากกว่านะทำไมเธอไม่เชื่อฉันอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วคนใหม่ของเขารู้สึกไงกับเขา อยากคุยด้วยอยากรู้จักเพื่อนของเขา มีบางครั้งเขาคนใหม่ก็รู้สึกว่า ไม่พอใจหรือแบบ โมโหคนคนนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย โมโหหรือไม่พอใจ หรือบางทีคนใหม่ของเขามันมีเรื่องของ ความระแวงว่าเขายังคนเก่าของเขาเป็นใคร ในอดีตเขาเคยผ่านอะไรมาอะไรเงี้ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขาคุยกับใครหลายคนหรือเปล่าคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนอ่ะใช่เพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยน่ะเลยแบบทำให้โมโหใส่แล้วแบบ โมโหอ่ะเธอคนเก่าของเธอคือใคร เธอเคยผ่านอะไรมาคนที่บอกว่าเป็นเพื่อนใช่เพื่อนจริงหรือเปล่าเธอคุยกับใครหลายๆคนหรือเปล่าเลยโมโหแล้วแบบ ถ้าไม่โอเคฉันก็อยากจะจบเหมือนกัน ทำอะไรให้ชัดเจนหน่อย ต้องมีฉันแค่คนเดียวประมาณนั้นนะ แล้วเรารู้สึกไงกับเขา ถ้ามีโอกาสนะ คุณอยากให้เขากลับมาเข้ามาในชีวิตคุณหรือแบบยังอยู่ในชีวิตคุณแต่ตัวคุณเองก็รู้สึกว่า ตัวเขาเองคงแบบไม่อยากกลับเข้ามาหาคุณแล้วหรือแบบไม่ไว้ใจคุณหรือตัวคุณเองก็แบบไม่เชื่อใจเขาเหมือนเดิมแล้วคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ให้กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้หรือกลับมาเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ย หรือยังอยากประคองอยู่ในชีวิต ตัวคุณเองรู้สึกไงกับเขาใช่ไหม ตัวคุณเองอยากทำตัวให้คุณดูดีทำตัวให้คุณรู้สึกดูดีอ่ะให้เขามองคุณมาแล้ว ทำไมคุณดูดีไงให้คุณอยากทำตัวให้คุณดูดีเวลา เขามองมาที่คุณน่ะ คุณยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ ยังคิดถึงเขาตลอด ตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณเองก็ผ่านอะไรกับเขามาเยอะเหมือนกันหรือแบบมีประสบการณ์หรือผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเหมือนกัน มันเป็นความคิดที่อยู่ในใจคุณลึกๆแต่คุณไม่ได้แสดงออกมาในเรื่องของเขาอ่ะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีความไม่เคลียร์หรือกันความไม่ชัดเจนหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของ ความไม่ระแวงไม่ไว้ใจหรือเรื่องของความหึงหวง แต่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลหรือแบบ มองความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่แล้วอ่ะหรือโตแล้วอ่ะหรือใช้ความเป็นเหตุเป็นผลแล้วไม่ได้ใช้อารมณ์แต่คุณเองบางครั้งคุณก็แบบมีเรื่องของอารมณ์มาเหมือนกันนะโมโหเหมือนกันนะ โมโหแบบ โมโหระแวงโมโหหึงเขาอ่ะ แต่คุณพยายามแบบบอกว่าคุณไม่คิดอะไร แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่อ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเนี่ยแฟนฉัน มีเพื่อนรับรู้เพื่อนของกันและกันอ่ะมีเรื่องของเพื่อนรับรู้ มีการเปิดเผยชัดเจนบางคนอาจจะเป็นเรื่องของมีโชคชะตาหรือเคยทำเวรทำกรรมร่วมกันหรือบางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้บางคนอาจจะเกินเลยแบบว่ามีโอกาสที่จะมีอะไรกันหรือมีอะไรกันอ่ะมีโอกาสบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีครอบครัวรับรู้หรือแบบรู้จักคนในครอบครัวมีการบอกคนในครอบครัวมีการบอกเพื่อนรู้จักเพื่อนกันอะไรเงี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะลุ่มหลงกันหรือแบบเสพติดกันอาจจะคุยกันทางโซเชียลเยอะทางออนไลน์เยอะทางโทรศัพท์เยอะ บางทีอาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันด้วย ความหึงหวงไม่พอใจแล้วอาจจะมีเรื่องของการคิดเล็กคิดน้อยมาจากเรื่องของคำพูดหรือพูดแรงๆอะไรเงี้ย ตวะขึ้นเสียงใส่ดีกว่ามันขึ้นเสียงใส่แล้วเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย คิดจุกจิกมีปัญหาจุกจิก ก็จบกันที่กองสีม่วงเนาะ วันนี้คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหัวข้อหน้าวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Keep it, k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 eep it casual. Keep it casual. Don't have to tip it all. Take your castle. Just stay a couple more. You don't have to be, don't have to be a stranger. Go and get a little closer.
Playing my games, we don't do that here. So put your bed in before I disappear. You don't have to be, don't have to be a stranger. Come and get a little closer. And gonna hesitate. And gonna make me wait. Oh, baby, want you stay? What's on my eyes, been thinking on you. Wasting your time, should be making that move. Come and say hi, I've been there to meet ya. Don't leave me hanging like a Mona Lisa. What's on my mind? I've been thinking maybe I should be used by the time that we leave. Come and say hi, I've been there to meet ya. Don't leave me hanging like a Mona Lisa. I know you're tired, but with the team behavior, you let it ooh la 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 intimidated. Don't you make me, don't you let me live on my own. I'm already ready, come on. Take and gonna make me wait. Oh, baby, when you stay. What's on my eyes, been thinking on you. Wasting your time, should be making that move. Come and say hi, I've been there to meet ya. Don't leave me hanging like a Mona Lisa. What's on my mind? I've been thinking maybe I should be you by the time that we leave. Come and say hi, I've been there to meet ya. Don't leave me hanging like a Mona Lisa.